ค่ะ อันนี้ปู่ก็ขึ้นไปในร้านแล้วนะคะ เข้าไปในร้านแล้วนะคะ
ปู่เข้าไปนั่งที่ร้านแล้วนะคะ
นี่ปู่ก็เข้าไปในร้านแล้วนะคะ
มีน้ำให้หยิบด้วยนะคะ มีน้ำให้หยิบด้วย
ตีข้องหรือยังคุณนัชนี
เดี๋ยวแอดแอนไปหยิบขนมแล้วกันเนาะ
เอาเลิก
เดี๋ยวแอดแอนหยิบขนมนะคะ
เลย อันนี้นะแจกแล้วบอก
นี่ค่ะแอดแอนไม่กินเนื้อนะคะแอดแอนหยิบขนมนะคะ
เช็คเช็ค
นี่นะคะ
นะคะ เราไปดูด้านนี้นะคะ
ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เนาะแต่หยิบขนม
ตอนนี้นะคะ
หยิบขนมแทนเนื้อสัตว์
ปู่ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวต้นเดี๋ยวพี่ขอภาพแป๊บนึง เดี๋ยว
ครับผมเรียนเชิญนะครับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับผม
นี่นะคะตอนนี้เราก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะ
ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ
โอเค
เรียนเชิญนะครับ
นี่นะคะ เราก็ได้ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยจะถ่ายรูปใต้กำมัน
สวยงามเนาะนะคะ สวยงามเนาะ
นี่นะคะ เราก็ได้ภาพนิด ภาพปู่แล้วนะคะเนาะปู่ก็ได้นั่งด้านในแล้วนะคะ
ป้ายคอยน้ำแน่
นี่นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะไม่ได้มีแค่ฟ้อนถวายองค์ปู่เท่านั้นนะครับมาดีกาซี จัดนะครับล่ำให้พี่น้องฟังจักยกนะครับ
ป้าแตนก็มาหยิบแล้วนะคะค่ะ
เพื่อที่จะ
นี่นะคะก็ขอบคุณนะคะ
อันนี้ป้าตัดผมใหม่นะคะ
นะครับ
FC ทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะ
ป้าตัดผมสั้นนะ
ร่วมกันนะครับผม
ก็ ทุกท่านก็อยู่หน้าช็อปมาดีพีชนะคะ
เฉลิมฉลองช็อปใหม่นะครับมื่อนี้
มีน้ำด้วยนะคะ มี
นะครับ
ฉลอง
น้ำขวดหนึ่ง
แต่เราก็นะครับอยู่ในระยะห่างนะครับ
ช็อปใหม่นะคะ ยังไงหน่อยมันบอลน่ะเหรอคะ
เอาให้เนี่ย ให้ปู เมียนตึกของเนื้อเมียนตึกเพอะของ
โอ้ยโอ้ยเจออยู่มอน
ตึก ตึกอยู่ตึกยายสมอนตึกโมคะเน่พัง
ยายมอน มอนเอามาส่งหน่อย
กันกรอย
มอน
ติดมุย ติดมุย
อ่ะ
นี่ครับกระเมสเรนเดอร์นี่ติดมุยติดมุย
โอเค นี่นะคะก็ได้น้ำแล้วนะคะ FC นี่นะคะยายสมอนเป็นคนหยิบให้
ได้น้ำแล้วนะคะนี่ค่ะ นะคะ
นี่นะคะ
ติดมุยติดมุยก็คืออีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ติดมวยอีกหนึ่งนะ
เราก็จะดื่มน้ำกันนะคะ
ต่อไปเราต้องสอนภาษาเขมร
ปวดฉี่ปวดฉี่
จะได้ซึมซับเพราะเราอยู่เยอะ
ใช่
ชื่อนุ่มกับชื่อนุ่มใช่น้องอันก็นม
ชื่อนุ่มใช่
อันไหนกี่ทางนาไอ้ทางก็นาโมกลองกี่ทางกี่จู
กิตุจุ แล้วย่ารู้เรื่องไหม ชื่อนุ่ม
ปวดฉี่
ปวดฉี่
พูด
แต่ถ้าจือจู้อย่าพูดนะย่าตอนนี้เขากำลังกินข้าวอยู่
ยาย เสร็จหรือยังหยิบน้ำหยิบขนมน่ะออกมา
ยายสมรสวยอ๋อจ้า
คุยกับยำจำลอง
เออนั่นแหละ
ยายชมยายสมรเยอะเด้อเดี๋ยวแกจะสวยเกินกว่าหนู
ยายสมอนไม่เอานมมาเผื่อสักกล่องหนึ่งอะ
อ้าวเอาอีกแล้ว
เอามาเอามามา
อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลานะคะจาก
โอ้ขอบคุณอ่ะหลอดไม่เห็นมี
นัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ คุณรัชนีนะคะเป็นคนสั่งมานะคะ
หลอดหลอด หลอด อ่ะเธอชอบอยู่หน้ากล้องมา
นาริเกะนะคะพี่แอน
เออเอา
morning ค่ะ morning ค่ะ
พอยัง
พอแล้ว
เมียนโอยติดเมียนโอยติดเมียนโอยติด เมียนนมอ่ะนมโยโม
นมแล้วก็น้ำน้ำแล้วก็นม
ยายสมอนก็เอามาแบ่งปันคนนะคะ นี่ค่ะ นะแอดแอนก็นมนี้ดื่มได้นะคะ
อีกขวดหนึ่งนี่ หมดเลยขออีกขวดหนึ่งน้ำอ่ะ
นี่ค่ะ
ให้หนูนา
พิทยาขอให้ทุกคนปังๆรวยๆจ้าสาธุบุญด้วยนะคะจ้าขอบคุณมากค่ะ
เอามาทั้งหมดนั่นแหละ
ค่อยๆทยอยเข้ามา เดี๋ยวนี้ตักให้ปู่ผ่องก่อน
คุณรัชนีก็จะตักกระเพาะปลาให้ปู่ผ่องก่อนนะคะ
นี่นะคะก็รายการต่อไปนี่คือเป็นการแจกอาหารนะคะก็มีข้าวเหนียวหมูทอดของแม่บ่าวหอม
ค่ะ
นะคะแล้วก็กระเพาะปลานะคะ
อยู่นี่ค่ะแม่ แม่ค่ะอันนี้ร้านที่สองนะคะ แนะนำตัวเองร้านอะไรคะคุณถึงจะดังอยู่แล้วก็แนะนำได้
ร้านพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ
นี่ฝีมือร้านพี่รักก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
เดี๋ยว ทำกับข้าวได้ทุกอย่างนะคะ
ร้านเราไม่ดังเราก็ต้องพูดบ่อย
ค่ะร้านพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
แข่งเขาเลยแม่แข่งเขาเลย
เดี๋ยวแม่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 เดี๋ยวใจเย็นๆแม่เอา
แบ่งมา
คือนะแกชอบหากินจ้าให้
มาค่ะแม่ค้าค่ะไม่พอจ้ำไม่พอจ้ำเด้อ
ใช่มันไม่พอนะคะ
ค่ะบ่พอจ้ำมาเอาเด้อค่ะเด้อ
ไม่พอต้องแบ่งๆกันนะครับ
มาค่ะมา
ตักพอประมาณนะจ๊ะ
แม่ค้าตักจ้ะตักไปจ้ะ
ใครตักเส้นหมี่ให้หนูหน่อยจ้ะ
คุยสอบ
แม่ค้าก็ไม่มัด ค่ะจัดไปนะคะ
มา แม่ขอเส้นหมี่ให้หน่อย
ผมนิดนึง มัดผมหน่อย
ใครว่างตักเส้นหมี่ให้หนูหน่อย
เดี๋ยว ข้าวก่อนแล้วค่อยเอา
มันกำลังไป
อ๋อ
มา วันนี้เรายังไม่โปรค่ะ เราธรรมดาเลยวันนี้
ปรุงมาเลยนะคะปรุงมาเลย
มากินอย่างเดียว
สอนวันละคำก็ดีนะน้องแอนเป็นคอนเทนต์พี่ชอบภาษาจะได้จ้ะอันนี้คือโฮบายค่ะ
เนี่ยนะคะ
โฮบายตอนปรึก
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะตอนนี้นะคะก็
โฮบายตอนปรึกคือทานข้าวตอนเช้านะคะภาษาสุรินทร์นะคะ
มาดิพีชนะคะก็ได้เลี้ยงอาหารยูทูบเบอร์นะคะ
ทุกคนนะคะภาษาสุรินทร์วันนี้วันละคำนะคะโฮบายตอนปรึกกรุบกรุบเนีย
ช่วยกันทำมาหากิน
มันคดมาขังชเวงเอาเจ็บกี่เขาโอ้ยจ้ะ
โฮบายตอนปรึกกรุบกรุบเนียก็คือทานข้าวตอนเช้าทุกๆคนนะคะ
มาค่ะมาข้างในร้านหมี่ขาวน้องนัทนะคะ
เจ็บขังชเวงก็ไม่เจ็บกี่
เดี๋ยวพี่เพชรมาตักอยู่
คดขังชเวง
คัดเชเวง
ปรุงเลยค่ะปรุงเลย
พี่เพชรมาตัก
ที่ยังกี่ขปูนตากิน
ช่วยภรรยาเลย
อันนี้ก็แม่บางหอมช่วยตักกระเพาะปลานะคะ
ช่วยกันค่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ
นี่นะคะ
พี่น้อง
จ้ะ
มาหนูตักแล้วพี่เพชรมาแล้ว
ตัวนี้
พี่เพชรมาพี่เพชรมาช่วยทำมาหากิน
หมวก
ผู้ตัวจริงนี่
อ่ะไป
เล่นโตแท้ตัวจริงบอกมากันทำมาหากิน
เมื่อกี้มันดับเด้อก็เลยนี้ให้
อันนี้ของพี่โจ้จุดเกาะ
โจโจจบจบ
ที่ดับตะเกีย
ชามาดิพีทคุณรัชนีตักไปให้ปู่ผ่องเรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้นะฮะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะ
นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
มาวิธีเปิดโชว์รูมเปิดช็อ
จ้ะ
ก็สอบถามสินค้า
สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
ตลาดของลุงพลนะครับ
ป้าแตนก็กำลังจะเข้าไปด้านในนะคะ จ้ะป้าแตนเข้าไปด้านในแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ทุกยูทูบเบอร์นะไม่ใช่แค่
กดให้แล้วพี่แอนขอบคุณมากค่ะ
ทางคุณรัชนีบอกว่าใครมีสินค้าอะไรก็มานั่งไลฟ์ขายที่นี่ได้
นี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
เป็นช็อปของทุกๆคนนะตามนโยบาย
ใครมีสินค้าอะไรก็มาไล่ขายตรงนี้ได้ค่ะไลฟ์นะคะ ไม่ใช่ไล่ <laughs>
เอาตักเลยนะคะใคร
พี่โยสวัสดีค่ะพี่โยนะคะ แม่ยาย โอ้ดิฉันไม่ใช่แม่ยายใครเด้อ FC นะคะ ยังไม่รับลูกเขยนะคะ
จะตักใส่เฉพาะอย่างนี้อย่างเดียวนะครับเนาะไม่รับตามครับไม่รับ
นะคะ ไม่ได้เป็นแม่ยายใครเด้อพี่น้อง
เช็ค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 
นะคะไม่รับชามนะคะไม่รับชามนะคะใส่ถ้วย
นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เช็ค
เอาไม่เอาเส้นบอก
พี่เพนปากกาสวัสดียามเช้าวันที่ดีๆอีกวันหนึ่งค่ะนะพี่แอนไปนากี่โมงคะเดี๋ยวถามแม่ค่ะ แม่
เช็คเช็คเช็ค
ไปนากี่โมง
เช็ค สวัสดีครับ
ออดเมียนโบล่ะ ออดเมียน ออดเมียน ปลา ออดเมียนประ <laughs> อีแต่ก็เมียนให้ประนะ จ้าหยอกเล่นครับพี่แอนจ้าหยอกเล่นเหมือนกันเด้อจ้าแต่ก็พูดจริงนะ
เอาเส้นนะคะไม่นะคะไม่เอาเส้นนะคะ
อันนี้ก็กินได้นะเนี่ย
โม่กูก็ไม่เคยซิด
เต
นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ
เอาไข่ให้แน่ยายบอก
จ้ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกไข่
ตอนนี้ป้าแตนนะคะกับปู่ฟองกับ
นี่นะคะ FC ทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะ
ก็อยู่ข้างใน
เนาะ
นะคะ
ตอนนี้ก็แจก กระเพาะปลานะคะกระเพาะปลานะคะ
เดี๋ยวแอนจะใช้บริการเครื่องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณ กล้วย คุณกล้วยเรียนเชิญตรงนี้หน่อยค่ะ ชมช็อปมาดิพีทหน่อยอ๋ออ่ะ นี่ค่ะพี่ริวริวสวัสดีค่ะ
เอาเส้นไหมเอาเส้น
นี่ค่ะคุณกล้วย คุณกล้วยเครื่องตัวนี้นะคะเครื่องตัวนี้มันสามารถช่วยเรื่องอะไรบ้างได้บ้าง เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนดูขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ เครื่องตัวนี้ค่ะ
ผมขึ้นเหล่เนี่ย
อะ
ข้างหลังข้างหลังให้
หมุนบอก
มีแบบ
พี่แอนไม่นำกับข้าวไปให้ลูกเหรอคะอ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องตัวนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ช่วยนะครับบำบัดอากาศนะครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ
เสือเหรอ
ที่เป็น
เอาคลิปด้วย
อันนี้เป็นไก่งวงหรือเปล่า
นะครับชื่อสวัสดีครับผมชื่อเครื่องตัวนี้นะครับมีชื่อว่านะครับ Spec Air SO นะครับเป็น ตัวช่วยนะครับในเรื่องนะครับปรับอากาศนะครับฟอกอากาศนะครับ ผมเป็นตัวจับเชื้อโรคนะครับที่อยู่บริเวณรอบตัวเรานะครับที่บริเวณรอบตัวเรานะครับ ตัวนี้จะช่วยบำบัดอากาศนะครับทำให้นะครับ
นี่นะคะกระเพาะปลานะคะกระเพาะปลานะคะ FC นี้นะคะ
เรามีอากาศที่บริสุทธิ์ตลอดทั้งวันนะครับ ตลอดที่เราใส่นะครับ ผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับที่ดีมากนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้ ลุง